I don't wanna act too high and mighty, 'cause tomorrow I may fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for
ก็วันนี้นะครับผมจะไปเที่ยวสถานที่ดังๆนะครับ ก็ไปกับรถเมล์10 บาทตลอดสายนะครับ ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับ ประหยัดมากนะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ประมาณ โอ้ราคาน้ำมันก็ยิ่งแพงนะครับ ทำสถานที่หลักๆที่ผมจะไปสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งของมือสองอย่างเงี้ยต้องติดตามมาเลยนะครับ สถานที่แรกนะครับเป็นตลาดปัจจวิกรนะครับ โอ้ที่นี่ ผมบอกเลยนะครับว่า ราคา ของเนี่ย ถูกจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ หน้าตลาดแล้วนะครับ ก็เข้าไปเนี่ยก็จะเจอกับเสื้อผ้า นี่ก็กางเกงนะครับ เขากำลังเลือกกางเกงอยู่นะครับ นะครับผม เลือกนะครับ ราคาที่เนี่ยก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับ ถ้าใครที่ขยันเลือกนะครับ ก็อาจจะฟลุก ได้ของดีนะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ไหนนะเจ
อุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์ครับ
เนี่ยอุโมงค์สามย่านมิตรานะครับ ก็ผมมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ ก็ได้ลงโซเชียลแล้วนะครับ ก็ฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยถือว่าสวยจริงๆนะครับ ถ่ายรูปแบบวินเทจน่าดูนะครับ ผู้คนต่างก็ เดินสัญจรไปมานะครับ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ นะครับ ต่อไปก็เป็นดาดฟ้า ชื่อดาดฟ้าว่า
ส่วนดาดฟ้าบนตึกสามย่านมิตรทาวน์ ดาดฟ้านี้นะครับก็ถ่ายรูป สวยงามมากจริงๆนะครับ เห็นวิวด้านล่างอย่างสวยงามมากๆจริงๆเลยนะครับ เหมือนอยู่ในหนัง AV อะไรสักอย่างนะครับ โอ้โหเยี่ยมจริงๆไปเลย
ก็เป็นดาดฟ้านะครับ แต่สวยงามจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไปสถานที่ ตลาดนัดรถไฟต่อนะครับ นี่เป็นน้ำพุ สวยๆ ทางเดินเข้าตลาดรถไฟนะครับ เนี่ยคนเดินตามนำหน้านะครับนำหน้าก็ ทรงอย่างแบดนะครับ
ส่งยังแบดแซดยังบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
อย่างแบด นะครับ เราใช้ งบประหยัดนะครับ ขึ้นรถเมล์ อะไรที่ไม่ใกล้ก็เราก็เดินเอานะครับ ก็ ประหยัดตังค์นะครับ ดีนะครับ นี่เป็น ทางเข้านะครับ ก็มีการขายน้ำอะไรบ้าง นะครับ
Lord, I thank you for
อุ้ยตกใจหมดเลย สุดยอดมากครับที่นี่สุดยอดจริงๆ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟนะครับ
เอานะครับ แล้วเราก็มาเข้าในตลาดรถไฟก็จะเจอกับ ของกินนะครับ ของกิน ทุกอย่างนะครับ มีทั้งลูกชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าขายด้วยครับ ก็คนนี้เนี่ยเขาขายเสื้อผ้านะครับ ก็ฝากไปติดตามเพจเขาด้วยนะครับ เป็นเสื้อผ้ามือสอง นะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าใครที่ขยันเลือกนะครับ อาจจะเจอของดี ที่ขายได้นะครับ นี่เป็น ของฝากอะไรประมาณนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่า มีทั้งราคาขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะครับ สามารถเปิดเพจแล้วก็ขายได้ ขายได้นะครับ เนี่ยก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ คลิปเป็นคลิปที่นานนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตลาดรถไฟ ก็เดินไปรถไฟเนี่ยก็ยาวนะครับ ตลาดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีระยะทางที่ค่อนข้างที่จะยาว เดินจนเมื่อยนะครับ บอกตรงเลย นะครับ ก็มาอีกนิดนึงนะครับ เป็นหน้าป้ายตลาดรถไฟนะครับ ก็มี ร้านขายรองเท้านะครับ ทั้งมือหนึ่งและมือสองสภาพดีนะครับ ก็ สวยๆนะครับ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กลับบ้านได้ ผมไม่ได้จะกลับบ้าน ทางใต้นะครับ ผม กลับที่พักครับโทษที กลับที่พักนะครับ เราก็กลับกับรถเมล์เหมือนกันนะครับ ก็ราคา 90 บาทเหมือนเดิมนะครับ ไปกลับแค่ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ